ไปพูดคุยกับคุณกรรณ์ หทัยศรัทธานะครับนักกลยุทธ์ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ลูกค้ารายย่อยบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับคุณกรรณ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอกคุณดอสคุณโจ้และน้องทุนท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับ
ครับ คุณกรรณ์มองภาพตลาดวันสองวันนี้ยังไงฮะเมื่อวานวอลลุ่มก็บางบางวันนี้ก็ดูแล้วก็ยังแบบสวิงอยู่พอสมควรฮะ
ก็ตอนนี้ทุกสายตาจะไปที่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ซึ่งก็เป็นความไม่แน่นอนทางการเมือง ซึ่งตอนนี้ตลาดก็รอดูอยู่ว่าจะ จบในรูปแบบไหน ซึ่งผมคิดว่า ทุกคนก็คงมองเหมือนกันว่าสุดท้ายนายกก็คงจะรอดไม่ได้มีอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้โครงการบางโครงการสะดุดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับ ส่วนวันนี้ มีแรงขายออกมาเป็นในหุ้นเฉพาะกลุ่มแล้วกันก็คือกลุ่ม SCC แล้วก็ SCGP เนี่ยเจอโบรกหนึ่งที่เป็นโบรกต่างชาติ downgrade ลงมานะครับ ส่วน อีก กลุ่มหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มค้าปลีกอย่าง CRC โรงแรมวันนี้ก็มีโบรกต่างชาติเหมือนกัน downgrade ลงมานะครับ ก็จะเป็นปัจจัยเฉพาะตัวไปในช่วงนี้นะครับ
ครับ
ครับครับคุณกันมองว่ามีโอกาสที่จะเกิด Windows Dressing มากน้อยแค่ไหนครับจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนนี้
ผมว่า ก็โอกาสเกิดมีแต่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของการที่มา switching เปลี่ยนตัวซื้อนะครับ แล้วก็ขายตัวที่ อาจจะเรียกว่าไม่ perform ในช่วงนี้แค่นั้นเอง แต่มันจะไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้หุ้นขึ้นผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับ
อืม
สิ่งที่ทำให้หุ้นขึ้นที่น่าลุ้นกว่าก็คือ เดือนพฤษภา
ครับ
TESGX ที่จะเข้ามาครับ มันน่าสนใจว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาในกองทุนเนี้ย คนจะซื้อกองทุนนี้เยอะมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย ต้องยอมรับครับว่าความเชื่อมั่นหายไปเยอะ แล้วก็เท่าที่เราทำ survey มา คนจะซื้อ TESGX เนี่ย ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยตรงนั้นก็น่าลุ้น แต่ผมว่าน่าลุ้นกว่า Windows Dressing
ครับครับแล้วอย่างเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะครับตอนนี้ก็มีหลายบริษัทมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อหุ้นคืนดูเหมือนว่าราคาหุ้นก็อาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนัก
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ ซื้อหุ้นคืนหรือว่าการจ่ายปันผลพิเศษ เพราะมันจะเป็นเหมือนกับถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกปลดล็อก ROE ทำให้ Return on Equity หรือว่าผลตอบแทนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันคืนได้มากขึ้น
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ผมคิดว่ามีแววก็หนีไม่พ้นฮะ SET50 ตัวใหญ่ๆเลยก็คือกลุ่มแบงก์กลุ่มปตทปตทสผก็มีโอกาสทำเหมือนกันนะครับก็เพราะว่าถ้าเราอิงจาก
ครับ
balance sheet แล้วกันอิงจากเงินสดอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นนี้ดี แต่ว่าต้องเลือกให้ดีครับ ว่าจะเล่นตัวไหน ถ้าให้ผมเลือกให้ผมอาจจะชอบกลุ่มแบงก์มากกว่า เพราะว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยมันตรงตัว
อืม
ROE ขึ้น Price to book ที่เทรดต่ำอยู่มันก็จะได้สูงขึ้นนะครับ ถ้า ROE 10% แบงก์ตัวนั้นก็ควรจะเทรด1เท่า book ROE 7% ก็ควรจะเทรดประมาณ 0.7 อะไรประมาณนี้ครับ
ครับดูเหมือนว่ามันมีข้อสังเกตว่าบริษัทที่ทำเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะครับเป็นบริษัทขนาดใหญ่หน่อยหรือขนาด
อ่า
<coughs> กลางเนี่ย คือ volume เนี่ยมันก็จะกลับมาราคาดีดตัวได้แต่พอเป็นบริษัทขนาดเล็กเนี่ยดูเหมือนว่า เหมือนกับราคาเขาก็ยังนิ่งๆยังคือสภาพคล่องเขาก็ยังไม่ได้กลับมาฮะ
คือประเด็นเนี่ยครับมันหลายหลายปัจจัยนะครับ ทั้งเรื่องของ การซื้อหุ้นคืนเนี่ยมันมีความหมายอย่างนี้ฮะ
อืม
ถ้าเป็นบริษัทใหญ่แล้วซื้อหุ้นคืน หรือว่าจ่ายปันผลเพิ่มเนี่ยมัน make sense เพราะว่า
อืม
บริษัทคุณใหญ่แล้ว ธุรกิจคุณ อาจจะขยายต่อไม่ได้แล้วธุรกิจแบงก์ธุรกิจพลังงานอย่างเงี้ย
ครับ
มันใหญ่อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นทำอย่างเงี้ยสมเหตุสมผล แต่ถ้าคุณเป็นบริษัทกลางบริษัทเล็กเนี่ยแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณ จะไม่โตแล้วหรือเปล่า เพราะว่าบริษัทเล็กชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าคุณต้องขยายกิจการ คุณต้องมีการมี growth story มีการเติบโตอ่ะ market cap คุณต้องเพิ่มเท่าไหร่ คุณจะขยายตลาดใหม่ไหม แต่ถ้ามาซื้อหุ้นคืนเนี่ยก็จะเกิดอาการแปลกๆ และยิ่งตลาดเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ตลาดหรือคนผู้เล่นก็จะเริ่มสงสัยแล้วว่า นี่ซื้อหุ้นคืนแต่คุณเป็นบริษัทเล็กเนี่ยอันนี้คือจะยันราคาหุ้นหรือเปล่ามันก็จะคำถามมากมายขึ้น แต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆที่อยู่ในธุรกิจดั้งเดิมอย่างเช่นแบงก์พลังงานเนี่ยอันนี้ตลาดยอมรับได้ว่าโอเค คงขยายได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ
อ่า
อื ม
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมครับที่เขาเองก็มองว่าในภาวะที่เศรษฐกิจมันก็ยังไม่กระเตื้องฉันก็เลยเอาเงินที่มันมีอยู่ในบริษัท ไปใช้วิธีการในการซื้อหุ้นคืนโดยเฉพาะ บริษัทเล็กๆหรือกลางๆอย่างที่คุณการตั้งคำถามตรงนี้ ดูเหมือนว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเหมือนเทรนด์ที่เขารู้สึกว่ามันก็เป็นการเรียกความเชื่อมั่น นักลงทุนหรือเปล่าตรงนี้มองไงฮะ
ก็ถูกส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าถ้าเป็นผม ผมเชื่อว่าตลาดจะไม่ชอบ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าตลาดไม่ดีแล้วจะมาซื้อหุ้นคืนแบบนี้ผมว่าตลาดอาจจะรู้สึกว่าเก็บเงินไว้แล้วเป็นไปลงทุนในตลาดใหม่ดีกว่า เช่น ลงทุนในตลาดต่างประเทศ หรือเวลาจะ
อ่า
ลงทุนอะไรเพิ่มเติม อาจจะใช้กลยุทธ์ asset light ร่วมกันบริหารทำ
อืม
JV แล้วเก็บเงินสดไว้อันนี้จ่ายคืนหุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอันนี้ตลาดน่าจะ happy มากกว่า เพราะว่าปัจจุบันนะครับซื้อหุ้นคืนก็ส่วนหนึ่ง แต่ต้นทุนทางการเงินในการออกหุ้นกู้ก็ยังเป็นประเด็นที่ยังมาอยู่ตลอดนะครับ เพราะนั้นเลยเป็นที่มาว่าทำไมตลาดถึงชอบเวลา บริษัทซื้อหุ้นคืนจะชอบบริษัทใหญ่ๆ หรือบริษัทที่อยู่ใน old economy มากกว่า
อ่า
เมื่อเทียบกับบริษัทเล็กๆ
อื
อ่า
มครับครับ
อ่าอ่าอ่า ถ้าอย่างนี้จังหวะแบบนี้ตลาดแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มีกลุ่มไหนไหมฮะที่มองว่ามันยังน่าเข้าไปลงทุนหรือว่ามันควรจะต้องลงทุนยังไงดีครับในช่วงนี้ครับ
เรายังมองเหมือนเดิมครับ ก็คือสองกลุ่มแล้วก็คือกลุ่มที่แข็งกว่าตลาด เชื่อว่าตอนนี้เหลือแค่กลุ่มเดียวแล้วคือกลุ่มแบงค์นะครับ
อืม
เราชอบ SCB ที่สุดนะครับแต่ตอนนี้
ครับ
KTB เหมือนจะมีข่าวเนาะก็คือการควบรวมหรือ merge กับ TTB ซึ่งถ้า merge กันแล้วเนี่ยข้อดีที่เห็นเนี่ยมากมายเลย ทั้งพอร์ต สินเชื่อของ TTB ที่จะได้
จากเรื่องของสินเชื่อภาครัฐมากขึ้น TTB ก็จะมีพอร์ตเรื่องของ รถยนต์หรือว่าอสังหาบางส่วนที่ KTB ก็จะได้ตรงนั้นเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายที่จะตามมา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบงค์ชอบ
ครับ
2 ตัวครับ SCB KTB อีกตัวหนึ่งก็ชอบฮะ KBank ตอนนี้คนอาจจะรู้น้อยก็คือว่าตอนนี้กัฟเขากำลังไล่ซื้อ KBank ถือเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็น move ที่น่าสนใจว่าจะกัฟจะทำอะไรต่อที่ตอนนี้อยู่เทรดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มแบงค์มีไว้ตัวหนึ่งฮะถ้าเป็นผมผมจะเลือก KTB มันก็ KBank เพราะตอนนี้มี catalyst ที่ หนุนราคาหุ้นอยู่ SCB เราอาจจะเป็น top pick ในเชิงพื้นฐานนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือ Deep Value Deep Value คือกลุ่มเดิมๆที่
ครับ
เรารู้สึกว่าหุ้นมันลงมาจน balance sheet มัน เงินสดโรงงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันกินไปเยอะแล้วใน Market Cap เช่น HANA ผมว่า 16 บาทกว่า ตรงนี้เงินสด ก็เท่ากับ 70% ของบริษัทละ ผมว่าตัวนี้พอซื้อได้ ตอนนี้เราเห็นอีกตัวหนึ่งครับก็คือ BEM ที่ 5 บาทต้นๆเนี่ยผมรู้สึกว่าลงมากเกินไป เอาแค่ธุรกิจปัจจุบันของเขาเนี่ยถ้าเป็นต่อหุ้นนะฮะตลาดก็ให้แล้ว7กว่าบาท
อืม
ถ้าไม่รวมสีส้มโครงการอะไรใหม่ๆที่ติดค้างกันอยู่ในรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ยังได้อีกประมาณ2บาทกว่า เพราะนั้นเนี่ยราคาเป้าหมายของ BEM มันเลยประมาณ10บาท ที่นักวิเคราะห์ทุกคนให้ แต่ตอนนี้อยู่5บาทกว่า ผมรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะ
อ่า
deep value พอสมควรและเป็นตัวที่2ที่เราชอบครับ HANA กับ BEM เป็นตัวที่เราคิดว่าราคาลงลึกมาพอสมควร อาจจะมี3ตัวฮะแบงค์1ตัวแข็งกว่าตลาด แล้วก็ตัวที่อยู่ข้างล่างอย่าง HANA และ BEM
ครับ
ครับ
อ่าถ้าอย่างนี้จังกลุ่มไหนที่ยังต้องระวังอยู่ไหมฮะช่วงนี้มีไหมครับ
วันนี้ฮะ SCGP ลงแรงมาก มันมีประเด็นอยู่ครับ 7% เนี่ย คือนอกจากโดนต่างชาติ downgrade เนี่ย มันยังมีเรื่องของค่าเงินที่ อินโดนีเซียรูปีเนี่ย แข็งขึ้นมานะครับทำให้อาจจะเกิด FX loss ได้ทำให้ตลาดเนี่ยเทลงมาเยอะมาก SCGP ผมว่า 2 ตัวเนี่ยครับ อย่างที่เราเตือนกันมาตลอดนะครับ ปูนซีเมนต์ไทย
ครับ
AOT Delta รอบนี้ไม่ใช่จังหวะรับ รอบนี้ผมว่าถ้า SET จะขึ้นเนี่ย มันจะเป็นหุ้นชุดใหม่ เป็นหุ้นชุดใหม่
อืม
ถ้าจะกลับมา 1,300 let's say 1,300 กลางๆหรือ 1,400 เนี่ย จะไม่ใช่หน้าเดิมแล้วฮะ จะไม่ใช่หน้าเดิมละ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม 3 ตัวนี้ที่ลงมาทำให้ SET ลงมาเนี่ยยังไม่ใช่จังหวะรับครับ AOT ไม่ใช่ Delta ไม่ใช่ SCC รวมถึง SCGP ยังไม่ใช่จังหวะรับ
อื ม อืมต้องระวังนะมันมีปัจจัยต่างประเทศเนาะกลุ่มส่งออกล่ะครับยังน่าสนใจไหมครับ
กลุ่มส่งออกเนี่ยต้อง tricky ฮะระมัดระวังนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเจอภาษี reciprocal tariff ของทรัมป์ซึ่งทรัมป์ตอนนี้เขาก็มี ผ่อนปรนบ้างว่าอาจจะไม่รุนแรงขนาดนั้น แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ครับตัวเลขส่งออกของไทยเนี่ยเราโตดีมาก แต่มันเป็นการเร่งนำเข้าส่งออกของทุกประเทศทั่วโลกก่อนที่จะเกิด
อืม รีบ อ่า
ภาษีทรัมป์
ครับ
ซึ่งเดือนที่ผ่านมาครับเดือนตัวเป็นตัวเลขเดือน2สูงขึ้นมาเยอะนะฮะเพราะว่า จีนโดนไปแล้วไง 10% เพราะฉะนั้นจีนเร่ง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 เพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ว่าพอเข้าเดือน4เนี่ยผมว่าหุ้นส่งออกน่าจะมีเทนะครับเพราะฉะนั้นเราขอเลือกตัวเดียวที่
อ่า
safe สุดและราคาลงอยู่ข้างล่างอย่าง HANA
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตัวเลขส่งออกดีๆอย่าดีใจไปมันคือการเร่งเร่งก่อนที่จะเข้าสู่มาตรการของจริงใช่ไหมฮะ
อื มครับ
ในวันที่2 เมษายนใช่ครับ
เอ
อืม
ออ้าวต้องระวังนิดหนึ่งนะฮะ
ครับแล้วกลุ่มไก่หมูอะครับเห็นราคาวันนี้ปรับตัวขึ้นมีน่าสนใจไหมครับ
อ่ะ
ผมว่าเรื่องไก่หมูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการแบนของต่างชาติหรือว่าเรื่องของ supply ที่ออกมาน้อยนะครับตัวนี้เล่นเป็นรอบคล้ายๆโรงกลั่นที่ช่วงนี้ก็แอบขึ้นมาจากการแบนของทางสหรัฐสองกลุ่มนี้จะเล่นไม่เหมือนกับ tariff ของทรัมป์นะครับเพราะนี้จะเล่นเป็นราคา commodity ซะส่วนใหญ่เพราะนั้นราคาไก่ราคาหมูก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อ CPF GFPT หรือ TFG นะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ย ถ้าใครไม่ได้ติดตามราคาพวกสินค้าโภคภัณฑ์ แม่นๆหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ trick ก็คือให้ซื้อตอนที่ บริษัทเนี่ย เป็นขาดทุนอย่างโรงกลั่นที่ผ่านมาอย่างเงี้ยฮะ
อืมครับ
SCRC Star ขึ้นแรงมากจาก5บาทต้นๆขึ้นแรงมากนะครับเพราะว่าโรงกลั่นอะไรต่างๆของจีนเนี่ยมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อตอนที่ หุ้นเขาอยู่ข้างล่างถ้าสมมติหุ้น
ครับ
commodity เราไม่ทันแล้วเนี่ยเราไม่ตามอันนี้เป็นเทคนิคที่อยากจะเรียนและลงทุนเสมอเพราะว่าหุ้น commodity เนี่ยถ้าเราติดที่สูงเนี่ยโอกาสออกหรือโอกาสได้กำไรเนี่ยยากออกก็ยากกำไรก็น้อยนะครับ
อื
ครับอืม
ม
ครับ
นี่มีแฟนรายการถามมาครับคุณกันฮะเรื่องของโคเพ ไม่แน่ใจว่าตามอยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าเอ๊ะมันเป็นสาเหตุทำให้หุ้นโรงพยาบาลมันลงมาหรือเปล่า
ใช่ครับถูกต้องฮะเพราะว่ามันจะเกิด แน่นอน co-pay เนี่ยมันจะทำให้ moral hazard หรือการที่แบบว่าเฮ้ยคนป่วยคนเจ็บไปใช้อย่างเงี้ยอาจจะลดน้อยลงถูกฮะแต่ว่าจากนี้เรามันจะเป็นเรื่องของ consumer behavior แล้วว่าจากนี้ควรจะทำประกันมากน้อยขนาดไหนซึ่งหุ้นแบงก์ไม่ใช่หุ้นขออภัยฮะหุ้นโรงพยาบาล
ครับ
สัดส่วนที่เป็นเกี่ยวกับการเคลมประกันเนี่ยก็ไม่น้อยนะ
อืม
10-20% นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า BDMS กับ BH เนี่ยต้องบอกว่าประชุมไตรมาสหนึ่งนักวิเคราะห์ประชุมนักวิเคราะห์ไตรมาสหนึ่งว่าทิศทางเป็นยังไงเนี่ย
ครับ
BH เนี่ยไม่สวยเลยนะครับเพราะว่ามีเทศกาลรอมฎอนที่เข้ามาเร็วและทำให้รายได้น่าจะลงไป
อ่า
5% ส่วน BDMS ผมคิดว่า
อ่า
ไม่ได้หวือหวาและจากจำนวนนักท่องเที่ยวเพราะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เป็น Middle East หรือว่าตะวันออกกลางเนี่ยเข้ามาเต็มแล้วตอนนี้ก็คือต้องเป็นหวังพึ่งจีนหวังพึ่งการใช้
อืม
ซื้อของของคนจีนที่มากขึ้นแต่ว่าปีนี้ผมเชื่อว่ายังไงก็แค่
โอ้
39-40 ล้านคนเพราะนั้นโคเพด้วยครับแล้วก็ประเด็นของงบไตรมาสหนึ่งด้วยเพราะนั้นผมเชื่อว่าโรงพยาบาลในปีนี้ไม่ใช่ปีของเขา
อ่าโอเค
อื มครับ
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณกันมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ